ผมบอกเลยถ้าพูดราคาต้องซื้อนะ
400,000 500,000เอา
ไม่งั้นผมจะเอาคลิปที่บอกว่าเลขพี่มะลิว่าที่รับเมื่อกี้ไปให้พี่มิโกะดูต้องซื้อนะ
เพิ่งมาทันไหมทันครับผม เด็กผมฟาร์มรอแล้วดีกลับไปพร้อมตีอะไรมือตีอะไร สนับอัพได้ต่ำสุด5 damage นะ คือจาก10ทีเหลือ9เหลือ8เหลือ7เหลือ6เหลือ5แต่ถ้าสมมติมึงตีแตกคือต้องกลับไปเริ่มที่ 10ใหม่นะ
ในตู้เหลือทองแดง
การแตกกันได้แค่ 50%
เศษทองแดงอีก 500กว่า
อาจูขอตังค์บ้างดิ
จะทำให้เสร็จเลยใช่เปล่า
หาเสร็จเลยวันนี้เราจะรวยไง
เราเหลือทำกี่รอบสามเปล่า
ข่าวไม่เคยรู
หึ
เราเหลือทำกี่รอบสามเปล่า
้ เลิบดูเธอไม่อยู
น่าจะสองมั้งถ้ามีสามคน
่ ใครและมองหา
โอเค
สำหรับคนขยันขอบคุณนะครับผม50ดวงนะจ๊ะ
วันนี้เราเช้าเหมือนเดิมเนาะ
เมื่อวานตอนที่ผมไปดูโปเตโต้ไก่แบงค์อะ
ได้เลย
แล้วคือ
ไอ้โจ๊ก
รู้จัก
ว่าไง
ว่าไง ว่าไง
ลองเรียนช้าเปล่า
ไม่ใช่อยากพูดเหมือนกันเฉยๆ
แล้วคือออกไปรอถ่ายรูปกับพี่ปั๊บโปเตโต้
นี่เมื่อวานไปทำอันนี้มาด้วยนะ
เปิดประตูออกมารอถ่ายข้างนอก
อะไรนะ เขียวๆอ่ะ
แล้วก็มีแบบคนรู้จักผมกับแบงค์ FC อะไรเงี้ยก็มาขอถ่ายรูปนู่นนี่นั่นจับมือหวัดดงหวัดดีไอ้ยี่
ไปทำฟู้ดมาด้วยนะ
มี
ข้างหลังงงแดก
ได้ยินนะเปล่า
ของกินเต็มเลย
เลยไอ้ยี่สองตัวที่นี่ใครเนี่ย
ได้ยินว่าไง
มาสองตัวที่นี่ใครวะเนี่ย เขาขอถ่ายรูปว่าถ่ายรูปบอกว่านี่คือเรามาถอดแล้วตอนแรกกับพี่ปั๊บตอนแรกเขาคิดว่าเราเป็นพี่ปั๊บเปล่าวะ
ไปทำฟู้ดมา
หรือว่าเราเป็นเด็กถืออุปกรณ์ให้โปเตโต้เอาไว้ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องไปซื้อเขาแล้ว
ผมอยากย้ายก็มาดีที่นี่ยินดีต้อนรับอยู่แล้วปะโต้
แล้วไปทำฟู้ดมาแล้วรวยหรือเปล่า เธอคงไม่รู้ ว่าคนอย่างฉันโทรศัพท์มา
มาแล้ว
อ๋อ
ฮัลโหลอยู่คอไหม
ฮัลโหลโจ๊ก
ไปไหนมา
What's up
โจ๊กถามพุดดิ้งให้พี่หน่อยดิว่าสรุปมิโกะอยู่ไหนวะโทรไปไม่รับเลยวะ
อ๋อโอเคแป๊บนึงนะ
เออคุยหน่อยคุยหน่อย
น้อง
ให้หนูขับเปล่า
ขับให้เอาเปล่า
หึ
เราพูดเหมือนกันทั้งรถเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฉันยังไม่เปลี่ยน
ใครอยากเฮ้ยเนี่ยนี่ดูคันนี้ดูคันนี้นี่โจ๊กอยากได้คันนี้เลย
คันไหนคันทองแดงเหรอ
เนี่ยคันนี้ ใครขับวะเอ้า
โอ้โห
ปีตรงนี้นี่วะ
โอ้
สวยจังเลย
เอารถใครมา
สวยอ่ะ
เนี่ยอยากได้คันนี้มากเลย รถใครรถใครอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุง
ขายละ3-4 แสนนั่นน่า
โอ้ผมอยากได้คันนี้มากๆเลย
2 เดือน
ลองขับไหมโจ๊ก
ไม่เอาเดี๋ยวอยากได้มากกว่าเดิมถ้าสมมติให้คันนี้นะผมให้พี่เฉินกลับมาคบพี่มะลิได้เลยนะบอกกันเลยจริง
เดี๋ยวเอาให้แป๊บนึง
เอางั้นมึงก็ไอ้โจ๊กงั้นมึงอดเลยอดได้เลย
เอาเหรอ
เลยเลยมึงก็บอกว่าถ้าสมมติได้คันนี้พี่เฉินไปไหนก็ไป
เออออกไปจากชีวิตเลยเอาเปล่าแล้วออกจากชีวิตเลยเอาเปล่า ผมโคตรอยากได้แล้วว่ะแต่ผมไม่มีตังค์ซื้อผมอยากได้มานานแล้วว่ะ
อันนี้ก็ฟรีนะเอาจริงอ่ะ
เอาใครเอามาให้อ่ะ
โอ้พอดีจับฉลากได้อ่ะ
โอ้โห แลกR32เอาเปล่า
เฮ้ยไม่เอา
เอาแต่งเต็มนะจูนแบบเฟี้ยวฟ้าวเลยเอาเปล่าบอกสูตรให้ด้วยเอาเปล่า
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงจริง แลกไอ้แลกเอาเปล่า
เอา
นะแต่งเต็มใช่ไหมเอา
แต่งเต็ม
แต่
ลอง
ไม่แต่คือแลกแต่รถนะไม่แลกทะเบียนนะ
อันนี้ทะเบียนอะไรอ่ะขอดูหน่อย
ไม่ใช่ก็โจ๊กอยากได้ทะเบียนเดิมอ่ะ
ทะเบียนหมายถึงทะเบียนเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่ทะเบียนรถไอ้กล้วยหอมมามันทะเบียนเดิมได้เปล่า อยากได้ทะเบียนเดิมอ่ะ
มาไอ้นะส่ง
แลกจริงเปล่าแลกจริงเปล่า
แต่งเต็มเหรอ
แต่งเต็มครับ
เอาสิ
ฮะจริงเหรอแปลงมาแลกเลยได้เปล่า
เอามาแลกตอนนี้เลยเหรอ
ใช่แลกตอนนี้เลย
เดี๋ยวขอถามเจ้าของอีกทีหนึ่งได้ไหม
เอาแล้วใครเป็นเจ้าของอ่ะ
ไบอัน
โถ่เอ้ยคุยตั้งนานนึกว่าของพี่มันเละ งั้นถ้าสมมติจะแลกแล้วบอกนะโทรมานะ37891โอเคไหมครับ
37891นะ
เออทะเบียนคันนี้ก็สวยว่ะ MKL
แต่จริงแลกทั้งคันเลยก็ได้นะแลกทะเบียนด้วยก็ได้นะ
หืม
โจ๊ก5,000
เอาเลยกลับมาได้เดี๋ยวรอรถคันใหม่ก่อนในรอคันนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกัน
เอาแก้ว เก่าขายเปล่าซื้อ
ไม่ขายจะแลกเว้ย
โจ๊ก
ครับว่าไง
คิดถึงนะ
ฮะ
ติดยังผมเนี่ย
ติดแล้วติดทีที่สี่
ได้อะไรอ่ะติดอะไรวะทำอะไรอ่ะ
หมักฉลามไง เหล็กหมดตู้พอดีเลยสัตว์
เสียไปเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ว่า หมดจนแบบต้องเอาจากพี่เป๊ปเลยอะพี่เป๊ปมาให้ตีทีที่สี่อะ
แล้วตอนนี้มึงมีปากฉลามยัง
มีก็เฮียแล้วมีแต่บูปิ้นไอ้สัตว์
ยกเลขกระเป๋าเลย
ต้องเลขกระเป๋า499
แว่นเอาของให้พี่โทนี่ไป
เออพี่นี่
เอาเก็บ copper เข้าไปในตู้แล้วเดี๋ยวค่อยให้ทีเดียว
อยู่ในตู้บีไหม
นี่พี่มา
เฮ้ย เห็นคันนั้นนะเปล่า
เลย
เอา
สีขาวใช่เปล่า
ใช่จงเอาคนของไปแลกอะเขาบอกว่าเขายอมแลกด้วยอะ
ฮะอันไหน
คันนู้นน่ะคันนู้นน่ะ
มันกล้วยหอมไปแลกทำไม
มันแพงกว่าตั้งหลายหมื่นนะคันนั้นน่ะ
มันเอาแล้วมันกล้วยหอมไหมล่ะ
ไม่แต่เอามาก็เปลี่ยนสีเหมือนเดิมไง
กล้วยน้ำว้า เอาเปล่า
นั่งแรกกระเป๋านั่งแรกกระเป๋า เนี่ยคันนี้คันนี้คันนี้
คุณผู้หญิง
ฮัลโหลจ้า เราซ่อมรถก่อนไหมผมเรียกช่างมาแล้ว
อ๋อโอเคครับ
คุณผู้หญิงพูดเล่นใช่หรือเปล่า
พูดเล่นอะไรเหรอ
พูดเล่นเรื่องกล้วยหอมอ่ะ
จะแลกครับจะแลกจริงจะแลกจริง
กล้วยหอมของโจ๊กไง
ไอ้อาสองคันนั้นของผมไงเขาเรียกว่ากล้วยหอมมีชื่ออยู่ไง
อ๋อตกใจหมดเลย
อยากแลกอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวถามให้
ถ้าแลกแล้วบอกนะโอเคหรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวโทรไปเลย
โอเค ไม่เอาเนี่ยเปลี่ยนใจละพี่เฉินโชว์ความสปอร์ตหน่อยผมอยากได้คันนี้เขาจะขายอ่ะซื้อต่อเปล่า
เท่าไหร่
นอนนะเป็นไงเท่าไหร่พูดมาเลยพูดมาเลยไม่แลกแล้วอยากซื้อต่อเลยมาเลย
เท่าไหร่ว่าไง พูดมาเลยที่รักเท่าไหร่
ฮะ
ที่รักจะเท่าไหร่ก็ว่ามา
อ้าวผมบอกเลยถ้าพูดราคาต้องซื้อนะไม่งั้นผมจะเอาคลิปที่บอกว่าเลขพี่มะลิว่าที่รับเมื่อกี้ไปให้พี่มิโกะดูต้องซื้อนะ
พี่บูปินติดยังเนี่ย
ติดแล้วครับติดที่สี่
ที่รักอยากได้เหรอคะ
ครับใช่พอดีไอ้โจ๊กอยากได้เลยอยากซื้อให้โจ๊ก
ที่สี่ติด
โอ้
ที่มีคนตอบมาหรือเปล่า
เอ๊เดี๋ยวมะลิต้องถามเจ้าของก่อนอะ
เจ้าของคือใคร
ไบอัน
ทำงานอยู่
ก็ไม่รู้ว่าก็ถ้าสมมุติว่าพี่เฉินไม่ซื้อคันนี้ผมอ่ะผมเอาคลิปเสียงไปให้พี่มิโกะฟังจริงด้วย เรียกที่รักกันทั้งสองคนเลย
ไม่พี่คุยกันแล้วพี่คุยกับไอ้นี่ไปแล้วพี่คุยมิโกะไปแล้ว
คุยอะไรโทรไปหาแล้วไง
คุยเรียบร้อยหมดแล้ว
เมื่อกี้เหรอ
ง่ายก่อนอันนี้
กันเห็นไปเนี่ยเขาบอกมาแล้วว่าอยู่ไหนอะไปหาเปล่าอะ
เออเดี๋ยวไป
ต้องซื้อนะบอกว่าก่อนต้องซื้อนะ
ที่รักก็เดี๋ยวเขามานะไปเจอกันนะเดี๋ยวพี่จะมีอะไรโทรหานะ
โคตรเฮี้ยบอกเลยโคตรเฮี้ยเฮี้ยมากไม่มีใครเฮี้ยเท่าหัวหน้าแก๊งผมแล้วเจ๊ง
เป็นไปได้ยังไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่พี่เฉินจะมีเมียสองคนนะน้อง
น้องรู้แล้ว
นั่นน่ะสิ
โคตรเฟี้ยวบอกเลย
เฟี้ยวเหรอ
ไม่ดีเลยนะแบบนั้น
มีคนเดียวก็เหนื่อยแล้วหรือเปล่า
รองเท้ามันลอยพื้นแบบนี้มันโกงไหม ทำไมมันลอยพื้นนะเพราะอะไรมันลอยพื้นถึงวะเออเพราะอะไรวะเออทำไมรองเท้ามันลอยวะ มันเป็นที่มอสหรือเปล่า ไม่น่าเป็นไรหรอก
คุณลุงเต้าเต๋า
ไปไหนโจ๊ก
ไม่หลอมคอปเปอร์
พี่มิโกโอเคหรือยังอะ
บอกว่าร้องไห้อยู่ตรงข้ามแลนด์มาร์ค
ใครบอกอ่ะ
มดนิ่งบอกมาแต่บอกให้พี่เฉินไปหาละเราไปหลอมคอปเปอร์ต่อดีกว่าไม่งั้นคืนนี้ไม่เสร็จ
ในตู้เหลือแค่200
โอ้ยคืนนี้เราจะรวยแน่เลยเดี๋ยวก่อนนะเรามีสีดำเท่าไหร่นะไอ้สีฟ้าอะไรนะ
1,200
สีฟ้า1,200หารสี่จะเหลือเท่าไหร่วะ1,200หารสี่
หารสี่ทำไมอ่ะ
ไอ้หารห้าหารห้าพูดผิด
เออ
หารห้าเหลือ240 240ก้อนละ500โอ้โห120,000
ก็ละ500ได้ไง
ไม่ก็ NG รับก้อนละ500ขายหรือเปล่า
300ไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่เกียร์รับก้อนละ500อะ300เอาไปขาย300เอาไปขาย NPC ไม่ดีกว่าไง
เออ
แล้วก็สีแดงมีเท่าไหร่สีแดงมีเท่าไหร่
เอ้ยจำไม่ได้นะ
สีแดงพี่เกียร์รับก้อนละพันนะ
101กระเป๋าบ้า
จริงพูดจริง
จริงเหรอ
ใช่พี่เกียร์
ไหนวะ
ไม่ใช่โอ้โหเขารวยอยู่แล้วอะ
แล้วทำแบบไหน
ไม่แต่ว่าพอเราทำเสร็จแล้วเราหารครึ่งแล้วโจ๊กของโจ๊กก็เอาไปครึ่งหนึ่งถูกเปล่า
ใช่โอ้โหแต่ก็รวยอยู่เยอะเปล่า
ไม่ได้ขายใช่ไหม
ไม่ขายไม่ขาย
โจ๊กให้ไปเลยถูกเปล่า
ใช่ใช่ให้แก๊งเลยของโจ๊กอะ
โอเค
แต่โจ๊กทำน้อยโจ๊กทำน้อยไม่ต้องหันครึ่งหรือเปล่า
หายไปเถอะเพราะว่า
แต่ร้องเพลงได้ของมาเยอะอยู่นะ
ใช่
แต่ว่าจดแทน
คนเซ็งเลยร่วงทำทั้งคืน
ทำไมตอนไปขายได้300กว่าเอง
เออทำไมต้องทำทั้งคืนแบบได้ copper โคตรน้อยเลยร้องเพลงเดียวได้ตั้ง3,000อันนะ
เออไอ้นาวไปขายใครนั่น
เราขี้เกียจหรือเปล่าไม่อย่าไปขาย NPC เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวคนรับแน่ๆเลยเชื่อดิราคามันต้องขึ้นแน่ๆเลย
แต่คนทำเยอะมากเลยนะลงไปหาใต้น้ำคือว่าคนหนาแน่นเด้อ
เอาเหรอแต่ขายกับคนยังไงก็ได้มากกว่า NPC อยู่แล้วอะ
โอเคแล้วถ้าขายเป็นเศษล่ะฮะ
ขายเป็นเศษเขาไม่เอาเขาไม่เอากันหรอกขายเป็นเศษอะ
บ้าเขาเอาใช่ป่ะไอ้นะ
ใครเอาใครเอาขายเป็นเศษไม่คุ้มทำคุ้มกว่า
โอเค
ไออันละ25กับ50
โอ้ดูเลยไอ้ดวงถ้าหมดนี้เราขายหมดใช่ไหมหมดนี่เลยเว้ยจริง
หนูลงไม่ได้ตรง
หมดนี่เลยถ้าขายหมดวันนี้หมดนี่เลยนะ
นั้นลงไม่ได้หมดนี่ก็จริงแต่ว่าถ้าเราทำเองอะโดยที่ไม่ได้3,000นั้นมา
ไม่แต่คือมันก็หมดนี่ก่อนไว้ไง
ใช่
แถมยังเหลือ copper ไปทำอีกได้เปล่า
ใช่เปล่า
น่าจะใช่นะ
400-500มั้งแค่อัปปาอุ๊ย
โดยหัวโตอยากตีปลาฉลามแล้วเว้ย ตี250ชุดตีชุดตีครั้งหนึ่งมันใช้ตังค์เท่าไหร่นะตีอาวุธอะเวลาสแปมอาวุธอะตีครั้งหนึ่งใช้ตังค์เท่าไหร่200ป่ะ ก็หนทาง จะเที่ยงคืนแล้วเออ
โจ๊กมีปิ่นโตยัง
มีแล้วเอาไม่มีกินไปแล้วอ่ะ
ดีมาก กระเป๋าอะไรนะ
คอยและยังรอคอยเธอกลับมาหา เอานะแป๊บนึงนะกระเป๋าเบอร์499นะเอามาเรื่อยๆนะ
พี่มิโกะตอบยังอ่ะ เอ้าไปแล้ว
แบร์ ไอ้แบร์ ตื่นนานยัง
พักนึง มอง
ทำไปกี่รอบละ
สามรอบที่สาม
ใช่เหรอ
แล้วกูโทรหาเป็นเหี้ยไหมล่ะ
ไหนไม่เห็นมีเลย
ไม่มีก็เหี้ยแล้ว
อ๋อไอ้ที่ไม่เห็นโทษกูปิดเสียงโทรศัพท์ไปไงปิดเสียงกิจอ๋อแล้วกูปิดตอนกิจกรรมกูดำน้ำอยู่นะ
เดี๋ยวหลอมเสร็จแล้วไปคุยกับกูนะ
เออ เจอตู้ป่ะแต่มึงเพิ่งเริ่มหลอมเนี่ยใช่ไหม
เออเจอเนี่ยหลอมเสร็จรอบนี้เดี๋ยวกูเอาไปรอข้างนอก
แล้วคนอื่นอ่ะ
ไม่ ถามแค่มึงก่อนก็ได้คนอื่นยังไม่ต้อง
เออถามก่อน
อันนี้เรื่องยังไม่ใช่เรื่อง
ยังไงเนี่ยทันไหมเนี่ย
พี่ถอน
ฮะ
กูเสร็จก่อนมึงอยู่แล้วแหละมึงบอกเลย
ทำไมไม่ทันนะ
เพราะกูมาก่อนไอ้ที่แต่มันหน่วงเหมือนกันนะแอบหลอมช้านะ
ถึงไหนแล้ว
เข้ามาได้แล้ว
แล้วยังไง
แค่นั้น
ขาดแบบไม่ได้เล่นนะเนี่ยนี่แบบ
ทำเช่ายังทำเช่ายัง
น่าจะหลังสุดเลยทำเช่า
โอเคกี่โมงเสร็จ
อ้าว
ไม่เนี่ยเที่ยงคืนมันก็ต้องปิดเซิร์ฟอยู่แล้วก็อัพเป็นมือเปล่า training มาก่อนไม่ได้เหรอ แล้วก็เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวอัพพวก test อื่นมาทีหลังอ่ะ
เปล่า
เข้าได้ตอนนี้เข้าได้อย่างเดียวยังออกไม่ได้เลย
อ้าว
แต่มือเปล่ามันทันอยู่ไง ใจไอขนาด มันอยู่ในไหนมันอยู่ตรงไหนวะ
ตลอดชีวิตไม่เคยทำอะไรเพื่อใคร ถึงกำลังใจ
เห็นเขาบอกว่าตรงนู้นมันมีสะพานมาใหม่อะได้ไปดูว่ายัง
ใช่ไปดูมาแล้วใช่ป่าวไอ้นะ
เทเปล่าเทเปล่า
ใช่
ก็เทเลย
แล้วมันง่ายขึ้นหรือเปล่า
ง่าย
ง่ายขึ้นเยอะ
แล้ววันนี้เราไปดำกันเหนียวเปล่า
นอกนะ
ไป
จะไปหรือเปล่าอ่ะถ้าเราหลอมเสร็จอ่ะ
ไม่มีหน้ากากแล้ว
พี่จ้าจ้าบอกว่าทำมันนู้นมันรวยสุดแล้วแต่มันต้องใช้ต้นทุนแล้วก็ใช้เวลาเยอะหน่อย
แล้ว
ลองไปขายยาบ้างหรือเปล่าไปจกปูนบ้างหรือเปล่า
จกได้นี่วันเนี้ยใช่เปล่าไอ้นะ
ได้
ไอ้นาเป็นน้องพี่อาจู
เวลาอยากจะพบและได้เจอ ปาสนามไม่ได้เลยได้แต่บูปรินครับ โอ้ได้บูปรินนี่ก็เฟี้ยวแล้ว อย่าหายไปไหนอีกเลย อุ้ยแต่มันก็รวยอยู่นะวันเนี้ย ถ้าไปรวม หลังบ้านใครซีบ้างครับรู้สึกจะไม่มีเลยมั้ง น่าจะมีสวิตตี้คนเดียวปะ ไม่รู้ตอนนี้มันทำอะไรอยู่สวิตตี้อะ ทำแมปอยู่อ่ะสวิตตี้ ตกแต่งอยู่ปะ
เปล่าเข้า test ให้ช่วยรอ test
หลอมเสร็จแล้วทำอะไรกันดีอะ
อันไหน
ไหนกี่รอบอ่ะ
ไหนเปิดดิ
เออว่ะ
เราต้องมาอีกกี่รอบอ่ะ
เราต้องหมายถึงอะไรอะ
มาหลอมมา
ถ้าทองแดงอีกรอบเดียว
ไอ้ตรง0.5 0.5
แต่ถ้าไอ